อ่ะมาซูมภาพให้เขาเห็น เห็นไหม
ชัดเจ๋ว
เห็นผมช็อตใช่ไหม
อืม
อันนี้ ผม นางแบบท่านนี้นะคะ ช็อตจากทำสีนะคะเห็นนะอันนี้ก็จะเป็นฝอยขัดหม้ออ่ะเปลี่ยนเป็นฝอยขัดหม้อนะ จริงๆแล้ว วันนี้ เราจะ มาทำตัวใหม่ของเรานะคะซึ่ง ทำไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะทรีทเมนต์ที่ไม่มีวันตายทรีทเมนต์กู้ซากทรีทเมนต์ที่ฟื้นคืนชีพผมได้ทันทีเนาะอ่ะโอเคถอยหลังกลับไป พบกับตัวใหม่ค่ะของเรา ว้าว โอ้โหมีช้อนด้วย อ่ะ
เดี๋ยวลำโพง แม่เบอร์เกินเหยียบเออได้ เบอร์มันหกแม่
อ่ะไม่หกดู นี่อันนี้นะคะเป็นทรีทเมนต์ที่สามารถกู้ผมคืน ในครั้งแรกได้เลยนะคะปึ๊บ วิธีทำนะคะมีดังต่อไปนี้เชิญนี่นะคะตักทรีทเมนต์นะคะสระผมลูกค้าสระอันเนี้ย น้องเขาสระผมมาเมื่อเช้าแล้วนะคะ แล้วก็ กระปุกนี้300 ml นะคะ ใช้ได้ประมาณ 2-3 หัวครั้งแรกนะคะถ้าทำที่ร้านนะคะก็จะใช้เครื่องหนีบผักนะคะตัวนี้แล้วก็อีก2ครั้งอันนี้เขาเคลมมาว่าให้ใช้ถึง3ครั้งนะคะก็จะกู้ฟื้นทันทีเลยเพราะฉะนั้น ครั้งแรกทำกับร้านไปก่อน ใช้เครื่องหนีบผักครั้ง2ครั้ง3ให้ลูกค้าซื้อเอากลับไปใช้ที่บ้านถ้าอยากประหยัดนะคะก็ ผสมกับทรีทเมนต์ที่บ้านของเราใช่ไหม ถ้าอยากประหยัดแต่ถ้าคุณมีเงินคุณก็ใช้แบบนี้เพียวๆไปเลยเพราะว่าอันนี้มันเข้มข้นมากนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฟอง
Treatment never die
ทรีทเมนต์ Never Die ทรีทเมนต์ไม่มีวันตายโอเค
Never die
เราจะใช้อยู่ประมาณเท่านี้นะคะอัตราส่วนเราจะผสมกับ base นะคะ เราจะใส่ base
ฝาแม่บอกเขา บอกเขาฝา
1ฝาค่ะผมช็อตแบบนี้ต้อง1ฝาค่ะถ้าผมไม่ช็อตก็ครึ่งฝา base 1ฝานะคะ คนให้เข้ากัน
แม่
กลิ่นหอม เริ่มกันเลยค่ะ แบ่งผมนะคะ4ส่วนหรือตามที่ช่างถนัดนะคะ ทรีทเมนต์ไม่มีวันตาย
อย่าปล่อยให้เงียบนะแม่ พูดเลย
จำให้ดีนะคะจำกันให้ดีว่าลูกค้าท่านนี้ผมช็อตจิ๊บหายค่ะ งงไหมล่ะช็อตจิ๊บหายเริ่มเลยนี่อันนี้นะคะที่หนีบนะคะต้องเป็นที่หนีบเปียกหนีบเปียกได้เท่านั้นนะคะ อันนี้เราจะใช้องศาต่ำสุดถ้าใครไม่มีหนีบเปียกนะคะรอซื้อเลยค่ะกำลังนำเข้ามา หรือถ้าใครมีเครื่องอินฟราเรดก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นหนีบผักอ่ะมันจะเหมาะมากกว่ากับงานแบบนี้นะคะ ไปเลยนะคะทำเหมือนเคราตินค่ะ แล้วก็ตรงที่ช็อตนะคะ ให้มันเยอะหน่อยค่ะ ตรงที่ไม่ช็อตก็จิกเอานะคะหลังจากนี้ก็รูดค่ะ ขอผ้าเลยให้แม่หน่อยแล้วก็ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ครีมตัวนี้นะคะ ซึมเข้า เส้นผมนะคะ โอเคพอเรารูดเนี่ยครั้งแรกนะเราจะรู้สึกแบบว่าเส้นผมเนี่ยมันกำลังดูดเข้าไปมันกำลังเป็นสากสากสากเพราะผมที่ช็อตเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรเหมือน ไม่สาดอะค่ะตอนนี้ซึมเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะลื่นแล้วเราก็จะใช้ หนีบเปียกนะคะหนีบนะคะหนีบไปเลยค่ะ3 รอบนะคะ เรียบร้อย ช่อที่2ทำแบบนี้ทั้งหัวเลยนะคะ แล้วก็หมักไว้15 นาทีนะคะตามที่กระปุกวิธีใช้เขาระบุเลยนะคะ อันนี้เราฉีดบาโดลงไปนะคะเพราะผมน้องเขาสระมาแล้วมันแห้ง แล้วมันก็จะเปลืองนะคะเราก็เลยต้องฉีดน้ำนะคะนี่นะคะสำหรับผมที่ช็อตนะคะเราจะใส่เยอะหน่อยค่ะ ที่เป็นอะไรนะกอง
Never Die
เมเวอร์ได ทรีทเมนต์เมเวอร์ไดมันว้าวมาก เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกครั้งนะคะเพราะว่าเวลาเส้นผมเนี่ยอันเนี้ยจะดีทั้งหมดเลยเนาะส่วนอันปลายเนี่ยมันช็อตใช่ไหม ทีนี้เวลาเราใส่เนี่ยผมที่ช็อตเนี่ยจะเป็นผมเหมือนถูกไฟไหม้เนาะเป็นแบบเส้นลวดใช่ไหมแล้วมันแห้งๆสากๆมือ เวลาเราจับอันนี้ลื่นเห็นไหมลื่นเราจะใช้วิธีการจิกเนาะเมื่อมาถึงผมที่ช็อตปุ๊บ เราจะเน้นนะคะใส่ตรงที่ช็อต ตรงไหนช็อตนะคะใส่ไปเยอะๆนะคะแล้วเมื่อใส่ไปเนี่ยให้เราลูดนะคะใช้นิ้วนะคะลูดเบาๆนะคะให้มันซึมเข้าเส้นผมเนาะเราจะรู้สึกว่าถ้ามันลื่นเนี่ย แสดงว่าอิ่มแล้วค่ะหมายถึงทรีทเมนต์เข้าไปบำรุงเขาได้รับจนอิ่มแล้วแต่ถ้ามันยังมีการเป็นเม็ดๆจับแล้วรู้สึกสักๆมันยังไม่เข้านะคะเราต้องแถมนะคะแถมทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะเข้าไปอีกค่ะเหมือนเขายังไม่พอนะคะต้องเติมค่ะเติมเข้าไปค่ะแล้วก็ลูดอย่างนี้นะคะจนมันขึ้นเงาและ ลื่นนะคะลื่นมือเราเลยนะคะเหมือนผมปกติเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม แล้วเราก็ถึงเราจะ วางทำช่อต่อไปได้แบบนี้นะคะเนี่ย เพราะว่ามันเราจะรู้เลยว่าเอาเนี่ย มันเปลี่ยนแล้วแล้วก็อย่างนึงให้ช่างนะคะใส่ถุงมือด้วยนะคะเพราะตัวเนี้ย มีส่วนผสมของเคราตินอยู่ด้วยนะ เราก็จะใช้วิธีการ
เนี่ยเหรอได้ เนี่ย
แลบนะคะไว้15 นาทีนะคะหลังจากนั้นรอนะคะเอาไปล้างแล้วมา เป่าให้ดูนะคะว่าคืนชีพหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
แล้วถ้าไม่แหลบได้ไหม
ไม่แหลบไม่ได้ต้องแหลบอย่างนี้
ต้องบอกเขา
ต้องแหลบนะคะต้องแหลบนะคะ
แม่พูดว่า
ต้องอย่างนี้แพ็คไว้นะคะห่อไว้ห่อไว้ซีลไว้ซีลไว้นะคะไม่ให้ลมมันเข้าค่ะไม่ให้อากาศเข้าค่ะ ไม่แหลบก็ไม่เป็นไรแต่ประสิทธิภาพอ่ะมันไม่ได้เต็มร้อยไงคือเราไม่ต้องการให้ลมมันเข้าเราต้องการให้ที่เราแหลบตรงเนี้ยนะให้มันอุ่นมีไออุ่นเพื่อที่จะให้ทรีทเมนต์ตัวเนี้ยมัน support ทำงานกับแกนในเส้นผมได้เต็มที่ครบเวลา 15 นาที เดี๋ยวเรามาดูว่าเส้นผมเป็นยังไง test คำเตือนทุกคนต้องใส่ถุงมือ โอเค ล้างด้วยน้ำอุ่น หลังจากนั้นนะคะ เรา ล้างผมให้สะอาดนะคะ เรามา เช็คดูนะคะ ตรงหรือไม่ตรงเดี๋ยวว่าหวี หาไม่เจอ
สงสารพี่ฟิล์ม
สงสารพี่ฟิล์ม อย่าไปสงสารมัน เดี๋ยวเราจะมา test นะคะว่า เขาเรียกอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
Treatment Never Die
Treatment Never Die ว้าว ยอดมากของว่าลงคาเป่าเลยค่ะรออะไร ออกไป
สาระอยู่ที่ไหน
เอาพี่บอกร้อนเลยเยอะ เดี๋ยวพอเป่าเสร็จค่อยดู
ไหนไปไหน ทำไมเราถึงสองสาย
เราจะเป่าให้ช่างได้เห็นนะคะว่าการทำงานของ Treatment Never Die ตัวนี้มันสามารถซ่อมแซมผมได้จริงหรือไม่ รอชมค่ะ
ว้าว
อ่ะให้ร้อยให้ร้อยให้ร้อย
ไฮไลท์เลยค่ะ
เห็นไหม
โอ้
ฟื้นคืนชีพจริงๆ
ตรงแบบ ยืดเลยอ่ะ
Very good มันเหลือเชื่อมาก
ใช่มันตรงแบบ
ซูมฟองซูมอันนี้คือช็อตหนักตรงนี้ช็อตหนักซูมซูมให้ช่างดูลูก เห็นยัง พี่น้องช่างจ๋า very good very good very good มันว้าวมันว้าวนะคะเห็นไหมคะผมที่ช็อตเห็นไหมครั้งแรกนะที่ใช้นะเราเคลมให้เลยแต่ทางบริษัทบอกให้ใช้ติดต่อกัน3ครั้งแต่ครั้งต่อไปแค่หมักใช่ไหม
หมักแล้วก็ถ้าไม่อยากแบบ มีเยอะใช่ไม่อยากเปลืองเยอะต้องผสมก็ได้
ไม่อยากเปลือง ผสมทรีทเมนต์ของเราแต่ว่าให้ชนิดเข้มข้นหน่อยนะคะ ให้ผสมกับตัวนี้หรือว่า
ไปเพียวๆก็ได้
ลูกค้ามีทุนเยอะก็ใช้เพียวๆนะคะหมักหลังสระนะคะ ประมาณกี่นาที
ประมาณ15
ประมาณ10-15 นาที15 นาทีเขาจะระบุไว้ว่าประมาณ15 นาทีให้ใช้ติดต่อกันนะคะฟื้นคืนชีพตั้งแต่ครั้งแรกเลยจ้าพี่น้องรอเป่าให้หมดก่อนนะคะ โอเค หลังจากเราเป่าแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างดูนะคะ ผมที่ช็อตนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ แต่ลุงรักจะบอกนะคะว่าทรีทเมนต์ Never Die ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ทำให้ผมตรงนะคะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนช่างอย่ามองว่ามันทำให้ผมตรงหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะคะ เขาสามารถซ่อมผมอะที่แบบช็อตนะคะช็อตจากทำสีนะคะ จากทำสีที่มันมีเป็นหนังยางนะคะ อันนี้น้องเขาได้ฟอกด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้มันจะเป็นหนังยางแบบนี้เนาะเวลาแห้งแล้วเหมือนว่ารับโปรตีนไม่เพียงพอก็จะมีอาการเหมือนไม้ฝาดเมื่อไม่นวดไม่ได้ใช้ทรีทเมนต์หมักนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเติมตัวนี้ลงไปนะคะ เพื่อนช่างจะได้ก็จะเห็นด้วยว่า ผมหายหมดแล้วค่ะ นะคะ ผมหายช็อตหมดแล้วนะคะ แต่ไม่ทำให้ตรงนะ อันนี้ผมของเขาอะทำเคราตินตลอดผมเขาตรงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าผมถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยทำเคราตินทำไฮยาทำอะไรก็แล้วแต่ และต้องการบำรุงหรือว่าต้องการแค่แก้นะคะ แค่แก้ให้ผมช็อต กลายเป็นผมดีนะคะ ไม่ได้เน้นผมตรงนะคะ ก็สามารถทำวิธีแบบนี้ได้เลยนะคะเห็นไหมคะ หายมาแล้วนะคะอ่ะให้ช่างดูโอเคน้องบอก
Good.
แหวกให้ดูนะคะแล้วตรงที่เราเห็นแบบน่าเกลียดน่าเกลียดน่ากลัวเมื่อตอนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็คือ ช่วงข้างเลยค่ะ ปกติมาแล้วค่ะ โอเค